ขอกราบรัตนานิมนต์พระคุณเจ้า ตะกะพงโลจากวัดสิ้นศรัทธาธรรม ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้ามหาบังสกุล กระผมขอกราบรัตนานิมนต์ครับ
อา อา อาเฉลียนทาพวก เรื่องจริง
เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้เอาฮาหรือว่าเรื่องจริง
ถุงเท้าเลื่อน
ๆครับ
วันนี้จ้า วัดสังฆลา อุปเทปลา วัดยนัตตา ตะละกะปันเต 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 เฮ้ย กูรู้แล้วว่ามึงต้องไม่ทัก
ต้องทัก
ต้องทัก
เดี๋ยวเดี๋ยวลุก
แหมไอ้เหี้ยเป็นตลกไม่ทักไอ้เหี้ย
ไอ้
แหม
จะไปทักไงเดี๋ยวหลวงพ่อเข้าท้องหมา
แหมแหมเจเลกปอเซนี่มันมันมุกโบราณ
โอ้โหต้องทักเหรอ
ต้องลองลองทักดูลองทักมันจะหามากค่ะ
เอาแบบได้ครับ ได้ครับได้ครับ
เจเลกปอเซ
ไปไหนมาครับ
ไปไหนได้
เอาก็ทักไง
ไปได้
อ๋ออันนี้เหรอเอาไปไป
อ่า เจเลกปอเซ
ฮะ
เจเลกปอเซ
อะไร
เสร็จแล้วก็ไปเซ
อ้าวเอาเสื้อก็ไปสิครับ
อีฉัน หลงเจ เอาพลุมาฝาก
วันนี้มีผู้มาจุดให้ด้วย
เจ้าค่ะ
อู้ป้าไม่ธรรมดา
รอแป๊บ
จุดให้เจ้าบ่าวเลยนะ
โอ้โหจุดขึ้นมานะลูกเป็นลูกเจ้าบ่าวเลย
เป็นลูกหน้าเลยนะ
จ้ะ
เอาละวะ
ลำดับต่อไปทางคณะเจ้าภาพและทางคณะสงฆ์ได้มีการจัดแสดงพลุเพื่อเป็นเกียรติกับผู้วายชน หากเสียงไปรบกวนของท่าน เสียงอาจรบกวนโสตประสาทของท่านหากท่านมีโรคประจำตัวหรือโรคหัวใจโปรดอุดหูของท่านเพื่อความปลอดภัยของท่านขอบพระคุณครับ
โอ้โหเอ้ย ปะโถเอ้ยทำไมวะ
ช่วงงานว่างก็ซ้อมซะก่อน ไอ้เฮียแล้วพาพวกกูยืนหลายตัวยืนหน้าเลยทีนี้
หัวมันเปียก มันลื่น
เออมีอีกดอกไหมล่ะ
อีแก
อ๋อมีอีกนัดหนึ่ง เอาเอาเอา
ขอเชิญชมพลุ
เออ
เออ
นี่มึงเล่นมายากลอยู่ไงเนี่ย
เสร็จหรือยังฮะ
ไม่มี
อีกลูกนึง
มีอีกมีอีกมีอีก
โอ้โหเหมือนเล่นทิ้งทวนจะตายปะเนี่ย เอา เอาเลยครับเชิญครับเชิญ
พี่คะ
ทำไมฮะ
มันด้าน
อ้าว ได้แล้วกูทำไมเอาไปเก็บเลย